จากยูทูบเบอร์ไปเป็นมิจฉาชีพได้ยังไงคะทุกคนในมื้อนี้เนาะก็สิมาบอกถึงประเด็นเดือดของทางคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะสาวน้อยอีสานคาบข่าวนะคะมื้อนี้สิมาอัปเดตเรื่องเล่าวของทางบอสโจยมนินทร์แล้วก็ทางน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง จะมาเปิดแชทลับ เป็นแชทที่ตั้งขึ้นมาเอง เป็นแชทกลุ่มที่สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะอ้างตนอ้างตัวว่าคุณนะเป็นฮักอาเป็นพ่อฮักแม่ฮัก พ่อฮักแม่ฮักไม่ผิดค่ะ เป็นได้แต่คุณเป็นพ่อฮักแม่ฮักที่ผิดระเบียบ ผิดกฎผิดเกณฑ์ บอสโจยมนี่นี่ได้ออกมาโพสต์นะคะก่อนหน้านี้ประมาณว่า องค์กรอ่าขออภัยค่ะ เขาเรียกว่า จับกลุ่มเป็นแก๊งอ่ะเออยังไงซะเรียกแก๊ง แก๊งนี้จะมีการจับกลุ่มนะคะ เขาเรียกว่ากระบวนการกระบวนการ กระบวนการแอบกินเปอร์เซ็นต์มาลัยน้องอุ๋งอิ๋ง กระบวนการมิจฉาชีพ แอบฮุบมาลัยอุ๋งอิ๋ง แอบกินมาลัยอะไรต่างๆ นานา กระบวนการนี้ราวๆประมาณว่าบอสโจออกมาโพสต์ภายใต้ Facebook ส่วนตัวทางนี้อ่านผ่านๆนะคะ อาจจะบ่ตรงเป๊ะแต่จับใจความได้ประมาณว่า จะตั้งตนว่าเป็นคนรวบรวมมาลัยให้แม่ฮักเนี่ย ที่เป็นแม่ฮักต่างประเทศที่บ่ประสงค์ออกนามเนี่ยค่ะพี่น้อง นี่คือเหยื่ออันโอชะเลยบอสกับผู้จัดการพูดแบบนี้ เป็นเหยื่ออันโอชะ รอให้เขาโอนเงินมาจักสิเขาอุ๋งอิ๋งแท้บ่เขาแท้บ่แท้อันนี้ก็บ่ฮู้เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง ไม่ทราบว่าจะเข้าอุ๋งอิ๋งจริงไหม เพราะว่าด้วยความที่ว่า เอฟ ซี ไม่ประสงค์ออกนามไม่สามารถรู้ได้ว่ายอดเงินเท่าไหร่ยังไง น้องอุ๋งอิ๋งได้นะคะ แต่ไม่ทราบว่าได้จริงได้ครบจำนวนไหมบอสก็ว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง อ่า แล้วบอสก็ออกมาสั่งเด็ดขาด ถึงการโอนเงินให้กับน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ นับจากวันนี้นับจากวันที่บอสโพสต์นะคะสำหรับมาลัยลูกสาวนั่นก็คืออุ๋งอิ๋งนั่นเองค่ะ ใครจะโอนมาลัยให้โอนผ่านบัญชีแม่หน่อยเท่านั้น คือทางตรงย้ำแม่หน่อยเท่านั้น และในส่วนที่จะโอนผ่านโซเชียลที่ไว้ใจได้คือช่องทางพ่อกานต์ชัย แม่นค่ะพี่น้องกะตามที่พี่น้องได้ยินเลย โอนผ่านแม่หน่อยเท่านั้นบ่ซั้นก็บ่ต้องรวบรวมเอามาให้เองหน้าเวทีเลยนะคะ แล้วก็คนที่ไว้ใจได้คือทางพ่อกานต์ชัยที่แบบมาไล่ลักลงลักหลานที่เพิ่นเอามาให้แล้วเป็นการรวบรวม พลังงงพลังเงียบอันนี้สาวเนยก็ไม่ทราบว่า เพราะว่าสาวเนยเคยเห็นมาลัยแบบพลังเงียบน่าจะเป็นจาก เอฟ ซี พลังเงียบนี้ไม่ทราบว่าเป็นกลุ่มไหนนะคะ ต้องขออภัยจริงๆ แต่ไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ย พลังเงียบจะสามารถโอนมาลัยให้น้องอุ๋งอิ๋งได้ไหมนะคะ หรือว่าต้องโอนไปทางแม่หน่อยเท่านั้น หรือยังไงก็ต้องรอดูอนาคตต่อไป แต่ว่าก็ย้ำว่าแม่หน่อยเท่านั้น แล้วก็ทางพ่อกานต์ชัยเท่านั้นค่ะ ที่จะสามารถโอนมาลัยให้กับน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ ถือว่าเป็นการปราบปรามยูทูบเบอร์ปรสิตยูทูบเบอร์ที่ เฮ็ดหยังผิดๆบัดนี้พี่น้องสิมาเปิดแชทค่ะพี่น้อง เปิดแชทในที่นี้นะคะกับบ่แม่นว่าเอาแคปแชทมาให้พี่น้องเบิ่งเด้ สาวเนยก็ได้ไปดูประมาณ สี่สิบ วินะคะ ตัดมาแค่ สี่สิบ วิของทางผู้จัดการมะเดี่ยว เพิ่นได้เว้าถึงยูทูบเบอร์พวกนี้นะคะว่ามีกลยุทธ์การทำงานจั่งใดมีกระบวนการทำงานจั่งใดในการรวบรวมมาลัยแล้วหักกินเปอร์เซ็นต์นี่คือจั่งใดสิเปิดเสียงให้ฟังค่ะพี่น้องต้องขอขอบคุณแล้วก็ขออนุญาตนะคะ จากทาง ผู้จัดการมะเดี่ยวสักนิดหนึ่งค่ะนะคะ ในประเด็นนี้เนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่เห็นอาจจะยังเข้าไม่ถึงช่อง YouTube ของผู้จัดการในบางบางเรื่องเอาง่ายๆซะบางเรื่องค่ะพี่น้องอ่ะเปิดให้ฟัง
บ้านกลุ่มขึ้นมาอยู่ในอ่า ไลน์เป็นกลุ่มไลน์คุยกันนะครับ แล้วก็มีการรับ เปิดตัวตัวเองเนี่ยเหมือนผมเนี่ยเปิดเปิดเปิดขึ้นมา อยากให้มาลัยอุ๋งอิงอย่างเงี้ยสมมุตินะ โอนผ่านบัญชีคนนี้เขาจะส่งบัญชีเข้าไปนะครับ อันนี้มีการส่งบัญชีมีการส่งที่อยู่ อ่า นี่เขาบอกว่า เอ่อให้รีบโอนเงินคืนนะครับ ไม่อยากผิดใจกันจุดๆโอ้ยอดเงินหมื่นกว่าบาท
โอ้
เออไม่รู้ว่าในบ้านเนี่ยมีกี่คนนะครับบางคนโอนพันสองบางคน เหมือน
โอ้
เดี๋ยวถ้าผมพูดชื่อไปเดี๋ยวจะเปิดชื่ออยู่เดี๋ยวในอนาคตจะเปิดให้ดูอันนี้อ่านให้ฟัง
อ่า กลับประมาณว่าผู้จัดการมะเดี่ยวได้ออกมาอ่านให้ฟังค่ะพี่น้อง ก็ในกลุ่มนั้นเป็นกลุ่มไลน์ค่ะ เป็นการตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมา เป็นกลุ่มที่ เป็นคนติดตามอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นผู้ติดตามอุ๋งอิ๋งนั่นแหละเป็น เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งนั่นแหละ แล้วก็บอกว่าเนี่ยสมมุติผู้จัดการมะเดี่ยวอะเนาะอย่างเช่นสาวเนยอายุตัวอย่างสาวเนยก็ได้ วันนี้ดิฉันสาวเนยอีสานคาบข่าว จะโอนอุ๋งอิ๋งเออจะโอนมาลัยให้อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ใครสนใจสมทบโอนมาเลยบัญชีนี้ตืดตืดตืด ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง แล้วก็จะมีแม่ฮักพ่อฮักหลายๆคนนะคะ ในกลุ่มไม่ทราบว่ากี่คน โอนเข้ามาผู้ละพันผู้ละอะไรยอดเงินเป็นหมื่นนะคะหมื่นหลักหมื่นเลย โอนเข้ามาสองสามร้อยแน่ร้อยสองร้อย สาวเนยได้เงินไปประมาณ หลักหมื่น อุ๋งอิ๋งในมาลัยบ่ถึงหลักหมื่นประมาณนี้ค่ะพี่น้องเพราะว่าในคลิปเต็มของอ่าผู้จัดการมะเดี่ยวเนี่ย ไปฟังคลิปเต็มนะถ้าอยากรู้อะไรลึกซึ้งกว่านี้พูดพิมพ์ไปเลยผู้จัดการมะเดี่ยวผู้จัดการบอโจยมนินในช่อง YouTube เขาไปอ่านเขาไปฟังเอา ก็บอกว่า พอมันเป็นแบบนี้แล้วมันเกิดกระบวนการหักเปอร์เซ็นต์ เริ่มหักเปอร์เซ็นต์ หลักฐานชัดเจนบอสกับบอกบอสกับโพสว่ามีหลักฐานชัดเจนหลักฐานหลังบ้านนะคะก่อนที่จะออกมาปราบปรามยูทูบเบอร์พวกนี้มีหลักฐานแน่นพอถ้าไม่แน่นไม่พูดนะคะ พ่อแบบที่นี่เพราะมันเป็นแบบนี้ออกมาแล้วก็เลยว่าสั่งห้ามเลยนะคะว่าการให้มาลัยอุ๋งอิ๋งต้องเปลี่ยนระบบระเบียบใหม่ เพราะว่าอุ๋งอิ๋งเป็น เอฟ ซี อ่าเป็นขออภัยค่ะเป็นศิลปินที่มี เอฟ ซี เยอะ ถึง ไม่มี เอฟ ซี พวกนี้นะคะ ไปเห็นภายนอกว่า อ๋อผู้จัดการมาเดี๋ยวนี้แหละพูดถึงไม่มีพวกคุณติดตามอุ๋งอิ๋งก็ยังมีหลายๆคนที่ยังติดตามอยู่ อุ๋งอิ๋งนะ เอฟ ซี มีเป็นแสนเป็นล้านคนบ่มีแค่ สามสี่ คนเนี่ยบ่เฮ็ดให้น้องต่ำลงเด็ดขาดค่ะ นะคะแล้วบางคนก็ออกมาแบบยืนยัดจะเลิกติดตามบอสโจแบนบอสโจ ผู้จัดการมาเดี๋ยวก็โพสต์นะไปดูในไปดูในเพจได้นะคะ แล้วเขาอยากให้มึงติดตามบอผู้จัดการมาเดี๋ยววางสิ อ่าเขาอยากให้เธอติดตามไหมถึงเธอเธอถึงจะออกมาประกาศตนว่าเธอจะไม่ติดตามเขาแล้วประมาณนี้ค่ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นประเด็นที่เดือดมากๆแล้วโอ้ยหลายอย่างแฮงพูดตรงๆว่าสาวเนยกับน้ำบ่ทันคือกันเอามาสรุปเรื่องที่มันสำคัญสำคัญนะคะเรื่องอุ๋งอิ๋งแน่เรื่องฮักแพงแน่ที่มันกำลังเป็นประเด็นในตอนนี้เนาะว่ามันมีอีหยังแน่เกิดหยังขึ้นแน่ และในประเด็นมาลัยคือการคันคนที่ฟังคลิปอยู่ตอนนี้ ต่อไปก็โอนไปแค่ทางบัญชีแม่หน่อยเท่านั้นแล้วก็ทาง อ่าพ่อการชัยนะคะพี่น้องอ่าสำหรับผู้ใดที่เคยโอนเคยโอนแบบเป็นแม่ฮักไม่ประสงค์ออกนามเนี่ยโอนให้กับกลุ่มกลุ่มไลน์กลุ่มเนี้ย พ่อออกก็ออกมาซะจากกลุ่มไลน์คันบ่พ่อออกอะอย่าสไปหลงเชื่อ โอนเงินให้เพิ่นเพราะว่าต่อไปนี้จะบ่มีแล้วนะคะบอสก็คือสั่งห้ามแล้ว อ่าไม่รู้แหละว่ากลุ่มนั้นมีกี่คนหรืออะไรยังไงแต่ก็ มันเป็นเข้าใจว่าความรักเนาะความหักความหลงความแบบมักอัน หลงในความน่ารักของน้องอุ๋งอิ๋งหลงในความเป็นตัวเองของน้องอุ๋งอิ๋งก็เลยทำให้ บางคนลืมตระหนักตรงนี้ไปว่า เงินเงินทองทองเนี่ยมันบ่เข้าไผออกไผเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบ ขนาดพี่น้องยังฆ่ากันได้ค่ะพี่น้องเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ข้อขัดบาดใจอีหลีเรื่องที่แบบ ขนาดพี่กับน้องอ่ะยังตัดพี่ตัดน้องได้เลยญาติกันยังแบบทะเลาะกันเพราะเรื่องเงินเรื่องทองอันนี้อะไรไม่ใช่คนในครอบครัวไม่แปลกที่จะมีการมาหักเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้ค่ะสำหรับมื้อนี้สาวเนยอีสานคาบข่าวกับฝากประเด็นนี้ไว้เพียงส่ำนี้ค่ะ